สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูมิพัฒน์กับแนวทางลาวพัฒนานะครับ วันนี้นำแนวทางลาวพัฒนาในงวดของวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำมาตามต่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ในงวดที่ผ่านมานะครับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งก็เดินดีต่อเนื่องนะครับ พร้อมทั้งแนวทางจับคู่นะครับก็เข้าไปทั้งบนทั้งล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลย้อนหลังในงวดของวันพุธที่ผ่านมานะครับ ในงวดของวันพุธนะครับ สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก ผลสี่ตัวก็ออกไปที่หนึ่งเจ็ดแปดหกนะครับ เด่นสี่ตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็เข้าไปที่หนึ่งนะครับ เด่นสามตัวห้า หก เจ็ดก็เข้าไปที่หก เข้าไปที่เจ็ดนะครับเด่นสองตัวนะครับในงวดนี้ก็เข้าไปทั้งสองตัวนะครับ เหมือนกับในงวดของวันพุธที่ผ่านมานะครับ หกไปบนเจ็ดไปล่างนะครับ ในงวดนี้ก็เข้าไปทั้งสองตัวนะครับ ก็เดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ในงวดของวันพุธที่ผ่านมานะครับ ในงวดวันศุกร์นี้เราก็จะมาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ มาดูที่ชุดจับคู่นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าไปที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็เข้าตัวกลับนะครับเข้าไปที่หกแปดแปดหก เลขเด่นก็เข้าไปที่หกกับเจ็ดนะครับ เข้าไปที่หนึ่งเจ็ดล่างนะครับแล้วก็หกเจ็ด แล้วก็หกแปดแปดหกบนนะครับ ในงวดนี้ก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ถือว่าเข้าถือว่าปังอีกงวดนะครับสำหรับ แนวทางในงวดของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาหาแนวทางเลขเด่นกันก่อนนะครับ เลขเด่นสี่ตัวนะครับในงวดนี้ได้ไปที่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เด่นสามตัว สี่ ห้า หก เด่นสี่ตัวนะครับส่วนมากจะไปล่างนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ไปที่หนึ่งเจ็ดล่างนะครับ ต่อไปไปดูที่เด่นสองตัวนะครับที่เราจะนำไปเป็นตัวหลัก เด่นสองตัวในงวดนี้นะครับได้ไปที่ สามกับสี่ ครับก็ได้มาครบทั้งสามสูตรแล้วนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นนะครับ เด่นสี่ตัวได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เด่นสามตัวได้สี่ ห้า หก ส่วนเด่นสองตัวในงวดนี้นะครับในงวดของวันศุกร์ที่แปดนี้ได้ไปที่ สามกับสี่นะครับ เราจะนำไปเป็นแนวทางในการจับคู่นะครับ ครับในงวดนี้นะครับจะมีแนวทางสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรน้อยคู่นะครับ มีหลักๆแค่สี่คู่นะครับแล้วก็มีรองสองคู่นะครับ ในงวดนี้นะครับจะนำมาเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมอีกสูตรหนึ่งนะครับ แนวทางตัวเลขชุดนี้นะครับจะเป็นชุดตรงนะครับไม่ต้องกลับนะครับ ในงวดของวันที่สี่นะครับก็เข้าที่ แปดเก้าตรงนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งก็เข้าไปที่ห้าหนึ่งตรง ในงวดของวันที่สามสิบนะครับก็เข้าไปที่หนึ่งสี่ตรง ส่วนในงวดวันที่ยี่สิบแปดนะครับในงวดนี้หลุดนะครับ มาเลขเบิ้ลนะครับในงวดนี้ก็หลุดนะครับ แนวทางชุดนี้ทั้งหมดเจ็ดงวดนะครับ เข้ามาหกงวดหลุดเพียงงวดเดียวนะครับงวดวันที่ยี่สิบแปดนะครับ งวดวันที่ยี่สิบสามเข้าไปที่หกสองนะครับ งวดวันที่ยี่สิบห้าเข้าไปที่สองศูนย์ตรงนะครับ ส่วนมากจะเข้าตรงนะครับแนวทางตัวเลขชุดนี้ วันนี้จะนำมาเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมนะครับงวดแรก หลังจากที่ดูมาสองงวดแล้วนะครับก็คืองวดวันที่สี่นะครับเข้าที่แปดเก้า แล้วก็งวดวันที่หกที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่แปดหกนะครับ เป็นแนวทางจากตารางนะครับมีสี่คู่นะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ จากสถิติที่ผ่านมานะครับเจ็ดงวดหลุดเพียงงวดเดียวนะครับแล้วก็เข้าตรงนะครับไม่ต้องกลับสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับ จะนำมาเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมในช่วงท้ายด้วยนะครับ ครับมาดูที่แนวทางในชุดจับคู่นะครับ ในงวดของวันที่แปดนี้นะครับเด่นไปที่สามกับสี่ จับคู่ไปที่สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ นะครับนำเลขเด่นสองตัวมาประกบกับเด่นสี่ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็ นำเด่นสองตัวชุดนี้นะครับมาประกบกับเด่นสี่ตัวได้ไปที่หนึ่งเจ็ดนะครับ ในงวดนี้ก็นำเด่นสองตัวนะครับมาประกบกับเด่นสี่ตัวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดแปดคู่นะครับสำหรับแนวทางในชุดแรกนะครับ ในงวดนี้ก็ให้เด่นไปที่ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ครับก็สามารถมาได้ทั้งหมดทุกตัวนะครับแต่ว่าให้เน้นๆไปที่ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับ แนวทางชุดนี้เป็นแนวทางจากสูตรแรกนะครับ กลับมาดูแนวทางจากสูตรที่สองนะครับแนวทางจากสูตรนี้เป็นแนวทางที่จับคู่จากชุดที่เข้าแต้มนะครับ ในงวดนี้ได้ไปที่ สามสี่ สามสอง สี่สาม สี่สอง กันไปที่ สามสาม สี่สี่ หกศูนย์ นะครับ ครับก็ได้มาครบทั้งสองสูตรแล้วนะครับสำหรับแนวทางในชุดจับคู่นะครับ ในงวดนี้ก็ได้มาที่สิบสองคู่นะครับ พร้อมกับตัวกันอีกสามคู่นะครับ ได้มาที่ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามสี่ สามสอง สี่สาม สี่สอง สามสาม สี่สี่ หกศูนย์ นะครับ สำหรับแนวทางในงวดของวันที่แปดพฤศจิกายนนี้นะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ถ้าเลขเด่นมานะครับก็จะทำให้ชุดจับคู่มีโอกาสมาด้วยนะครับ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขสูตรใหม่นะครับที่เป็นสูตรตรงหกคู่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่แปดหกตรงนะครับ ในงวดนี้ได้มาตรงกันกับสูตรเจาะสูตรที่สองนะครับ ในงวดนี้ก็ใช้ร่วมกับสูตรที่สองไปเลยนะครับ ในงวดนี้ได้มาที่ สามสี่ สามสาม สี่สาม สี่สี่ สามสอง สี่สอง นะครับ ก็ตรงกับสูตรเจาะในสูตรที่สองนะครับ ในงวดนี้ใช้ร่วมกันนะครับ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ